เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ
ลำไยไหทองคำภายใต้หน้ากากนางสิบสองกับลูกคอที่ทรงพลังสะกดใจคนฟังทั้งประเทศ
ย้อนทิมให้มาสะได้จ้าใจน้องดวงนี้
เรียกได้ว่าลำไยมีทั้งพรสวรรค์และทักษะการร้องเพลงที่เหนือชั้นจริงๆ
เอาแล้วนี่คือเสียงจากเด็กวัด สิ่งที่บอกบอกตัวตนที่เด่นชัด ก็แค่เด็กธรรมดาพวกกูก็ไม่ได้เก่งนั้นเรื่องแพ้ไอ้สัตว์กูไม่เก่งนักว่า
ซึ่งเส้นทางชีวิตกว่าจะมาเป็นลำไยไหทองคำลูกทุ่งอีสานอินดี้ยืนหนึ่งได้ก็ไม่ง่ายเลยย้อนกลับไปในสมัยวัยเด็กสาวน้อยคนนี้มีชื่อว่าอ้ายสุพรรษาเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเมืองกรุงกับแม่และยายหิ้วตะกร้าเดินหาบขนมขายตามร้านข้าวต้มก่อนที่ลำไยจะเริ่มเข้าสู่วงการเพลงในวัยสิบขวบจากเด็กชมรมนาฏศิลป์สู่นักร้องของโรงเรียนมีค่าตัวงานแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตอนเริ่มเริ่มต้นที่หนูได้มาร้องเพลงอะค่ะหนูมาเข้าชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนก่อนก็ได้เป็นตัวแทนร้องเพลงของโรงเรียนแบบเวลาไปประกวดนู่นนี่นั่นนะคะพอหลังจากนั้นอะป้าที่เขาเป็นภารโรงค่ะลูกเขาเป็นแดนเซอร์แล้วเขาก็เหมือนว่าชวนเราไปร้องร้องตั้งแต่ค่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทร้องสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
จากนักร้องโนเนมที่ไม่หยุดพัฒนาตนเองทำให้เธอได้เข้ามาอยู่ในสังกัดไหทองคำแม้กระแสตอบรับของเพลงจะดีเกินต้านแต่ก็มาพร้อมกับบทพิสูจน์ตัวเองของลำไยที่เจอคำวิจารณ์จากโซเชียลอย่างมากมายซึ่งเธอก็ผ่านมาได้ด้วยฝีมือบวกกับพื้นฐานนิสัยที่ดีมีวินัยและมีความกตัญญูวางตัวเป็นที่รักเรียกได้ว่าอยู่เป็นจึงจะอยู่นานนั่นเองลำไยเป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงานสุดๆ โชว์ไหนก็จัดเต็ม จ้างลำไยคือคุ้มมาก ทั้งร้องทั้งเต้นมีแต่เพลงเร็วแต่เสียงก็ไม่ตก แถมยัง entertain คนดูได้อย่างสนุกสนานให้เกียรติสถานที่และผู้ชมตลอด ขออนุญาตก่อนเต้นท่า signature น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ
ขออนุญาตนะคะ เอ๊ะ
นักเรียนไปไหนมาหรือนักเรียน
นอกจากบทบาทของนักร้องแล้วลำไยก็ยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมายทั้งพิธีกรโฆษณาเธอทำได้ดีทุกบทบาททุกวันนี้ลำไยถือได้ว่าโด่งดังเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการเพลงลูกทุ่งถึงลุคตอนขึ้นเวทีของลำไยจะแซ่บแต่ตัวตนของเธอน่ารักเป็นกันเองและไม่ห่วงสวยอารมณ์ดีติดตลกใครอยู่ใกล้ๆก็มักจะได้รับพลังบวกไปจากเธอ
ค่ะ
สวยแสนดีและขี้เล่นขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยที่ลำไยจะมีเจ้าของหัวใจอยู่แล้วโดยหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นก็คือปุ้ยวงแอลกอฮอล์คบกันมานานหลายปีและยิ่งได้เห็นโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็บอกได้เลยว่าทั้งสองเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆมีทัศนคติที่ดีทั้งคู่เป็นคนถ่อมตนเหมือนกันเรียบง่ายบ้านๆติดดินเดทแรกที่ร้านข้าวมันไก่ไม่ต้องหวือหวาแต่เรื่อยๆไปจนแก่รักเสมอต้นเสมอปลายและยังช่วยกันทำมาหากินอย่างขันแข็งอีกด้วยค่ะ